สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน EP99 Shop วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ Vision King นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ แบรนด์นี้นะฮะมีจำหน่ายมากว่า 40 ปีแล้วนะครับ ผมก็จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ 3 รุ่นนี้เป็นตัวปรับในหมดนะฮะนะครับมีไฟทุกตัวนะฮะ นะครับตัวแรกก็เป็นตัว 39 44 นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น 3.2 คูณ 44 นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็น 3.2 40 นะครับอัตราขยายเขานะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว 39 44 เป็นตัวปรับในนะฮะตัวนี้นะฮะ ก็หน้าเลนส์44 มิลนะครับท่อ 25 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ สูงต่ำนะฮะ ซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปรับไฟไฟจะมี2สีนะฮะ สีเขียวกับสีแดงนะฮะปรับความเข้มในระดับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับอัตราขยายนะครับเริ่มตั้งแต่3 ถึง 9 เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ย ที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะฮะ ปรับง่ายนะฮะ ปรับซ้ายขวาบนล่างนะครับ ไอ้3ตัวนี้จะเป็นกล้องขนาดกลางนะฮะน้ำหนักเบานะฮะ ครับสำหรับสายล่าที่กำลังมองหากล้องขนาดไม่ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ ทนนะฮะอึดๆนะครับ3ตัวนี้แนะนำได้เลยนะครับ เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่คุณภาพเนี่ย 100% นะครับ ตัวที่2นะฮะจะเป็นตัว 3.2 นะฮะ44นะฮะตัวนี้อัตราขยายก็3 ถึง 12 เท่านะครับตัวที่2นะฮะ หน้าเลนส์44 มิลนะครับท่อ 25 นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวปรับสูงต่ำซ้ายขวาปรับใน ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับอัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่3 ถึง 12 เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟนะไฟมี3ไฟมี2สีนะฮะปรับความเข้มในระดับตัวนี้ก็เป็นตัวปรับเลนตานะครับ ปรับความคมชัดนั่นนะครับ สวยงามนะครับ เป็นกล้องขนาดกลางนะฮะ น้ำหนักไม่ หนักมากนะฮะ น้ำหนักจะเบา นะครับ เนี่ยปรับง่ายนะฮะปรับซ้ายขวาแล้วก็ สูงต่ำนะฮะ ตัวที่3นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น3 ถึง 12 เท่านะครับ หน้าเลนส์40 มิลนะครับ ก็เป็นตัวปรับในเหมือนกันนะครับ หน้าเลนส์40 ท่อ 25 ปรับในปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็ไฟจะมีด้วยกัน2สีเหมือนกันนะฮะ สีเขียวกับสีแดง ปรับความเข้มในระดับ ตัวนี้เป็นตัวปรับอัตราขยายนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ เนี่ยปรับง่ายนะนี่ปรับซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับสูงต่ำนะฮะ น้ำหนักเบานะฮะ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ ตัวแรกนะฮะ 394.4 นะครับ ตัวนี้ 394.4 นะฮะ ก็จะมีไฟเส้นเลนตรงกลางนะกากบาทใช่ไหมครับ เล็กๆนั่นนะครับ ไฟก็จะมีสีเขียวนะกับสีแดงเห็นไหมครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอัตราขยายก็3 ถึง 12 เท่านั่นเอง44นะครับเส้นเลนเขานะครับ 3.2 44 เขามีไฟตรงกลางเห็นไหมครับเล็กๆนะครับ กลมๆนะฮะจะเล็งไฟเขา นะครับเห็นไหมฮะเห็นไฟเขาไหมฮะ ตัวที่3นะครับจะเป็นตัว 32 40นะครับตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบมินดอทนะครับ ของแถมก็นะครับ ก็จะมีคู่มือนะฮะ พร้อมใบรับประกันสินค้านะครับแล้วก็ ฐานนี้นะฮะ แถมให้3ก้อนนะใช้2ก้อนนะครับแถม3ก้อน Panasonic นะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องนะฮะนะครับ1ตัวนะแถมให้นะครับ แล้วก็ขาแข็งแรง1คู่นะฮะ นะครับเป็นขาสมอแข็งแรง1คู่นะฮะ สองตัวนี้นะฮะเป็นฝากระจกนะครับตัวแรกนี่เป็นฝายางยืดนะครับ39 39 44เนี่ยเป็นฝายางยืดนะฮะของฝานะฮะ ถ้าเป็นตัว32 44กับ32 40เนี่ย เป็นฝากระดกนะฮะ สินค้านะฮะมีรับประกันหลังการขายนะครับ สินค้านะฮะก่อนจะส่งก่อนแพ็คนะฮะ ทางร้านเนี่ยได้ตรวจสอบสภาพแล้วนะครับ ต้อง 100% ทุกตัวนะฮะ ถ้าไม่ 100% ในทางร้านไม่จัดส่งนะครับ สำหรับราคานะครับ ตัวแรกนะฮะตัว39 44นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ ตัวที่2นะฮะ32 คูณ 44นะครับราคาก็อยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ ตัวที่3นะฮะ32 40เนี่ย ราคาก็อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งนะฮะ เพื่อแจ้งเตือนนะครับทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ